สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ กับช่อง Ayumi May Lunar นั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูคนใน TikTok นะคะ ว่าเขาเล่นอะไรกันนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่นเพลงนี้กันค่ะทำไงดีครับนะคะ เพราะว่ากำลังฮิตเลยนะคะ เมย์พามาชมคนสวยๆน่ารักน่ารักกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่พี่ติ๊กก่อนเลยนะคะ พี่ติ๊กกัญญาลัตน์นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทำไงดีครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังจีบเขา
กำลังจีบเขาอยู่ครับ
ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก
การเรียนก็รัก
ความรักนี้ผมก็ใฝ่
ความรักนี่ผมก็ไฟ
ทำไงดีครับ
นี่ของเมย์มาแล้วนะคะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
ต้องเล่นกับเขานิดนึงเนาะ
การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
นี่ น้องพักพิงนะคะน่ารักดีนะคะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
คนนี้นะคะ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร ทำไงดีครับ
หนุ่มสุดหล่อ คนนี้หล่อดีนะคะน่ารักดี
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
คนนี้เป็นน้องพยาบาลนะคะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
แต่ละคนก็สวยหล่อทั้งนั้นเลยนะคะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
เรามาดูสาวๆก่อนเนาะ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
น่ารักจังเลย
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
นี่ใส่หมวกน่ารักดีค่ะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
กำลังดังใน TikTok เลยนะคะ
การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
แต่ละคนสวยๆน่ารักเนาะแต่ละคนก็
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
เล่นแตกต่างกันออกไปนะคะ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ
ใครจะจีบแบบนี้ก็ได้
จะให้ผมทำอย่างไร
จะจีบแบบนี้ก็ได้นะคะ
การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ
มาด้านข้างเลย
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
อ่ามีมาอีกแล้วนะคะ
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ
ยังใช้ได้เนาะผู้หญิงเลขสี่ก็ยัง
กำลังจีบเขาอยู่ครับ
สวยอยู่นะคะ
จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ
คนนี้ผมสั้นน่ารักน่ารักค่ะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
แต่ละคนน่ารักน่ารักดีนะคะ
การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
จะให้ผมทำอย่างไร
การเรียนก็รัก
การเรียนก็รัก
ความรักนี่ผมก็ไฟ
ความรักนี่ผมก็ไฟ
ทำไงดีครับ
นี่คนนี้มาชุดเหลืองสดใสเลยค่ะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ
คนนี้มาในชุดนอนเลยนะคะเนี่ยแอบว่าวิวนิดนึงนิดนึง
จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ
โอ้สาวกระโปรงลายสก๊อตนะคะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังจีบเขา
กำลังจีบเขาอยู่ครับ
ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
จะให้ผมทำอย่างไร
การเรียนก็รัก
การเรียนก็รัก
ความรักนี่ผมก็ไฟ
ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ
นี่มาน่ารักจังเลย
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
ส่วนใหญ่คนใน TikTok นะคะชอบจัดฟันเนาะ
การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ
หุ่นดีมากๆเลยค่ะ
เรียนรักควบคู่กันไป แล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม ทำไงดีครับ
น้องพยาบาลอีกคนมาแล้วค่ะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ไฟ
คนนี้เขาก็มาแบบ ขายคอนแทคเลนส์ไปในตัวเนาะ
เรียนรักควบคู่กันไป แล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม
น่ารักดีค่ะเมย์ก็ใส่นะคะเนี่ยเห็นไหม
แล้วหนูอายุเท่าไหร
เป็นสีน้ำตาลเลย
ทำไงดีครับ
คนนี้ก็น่ารักดีค่ะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ เรียนรักควบคู่กันไป แล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม
แล้วหนูอายุเท่าไหร
สิบห้าแล้วไงทำไมต้องห้ามมีรัก
คนนี้ของเขาจะยาวนิดนึงนะคะ
เพราะอะไร ผมก็แค่อยากรู้จัก ช่วยอธิบายผมที
เพราะรักกันตอนวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
เพลงเพราะๆไปด้วย
แต่ผมไม่สนเพราะผมกางร่มจุดเทียน ทำไงดีครับ
ว้าวคนนี้
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
ดูกันเอาเองนะคะ
การเรียนก็รัก ทำไงดีครับ
คนนี้ก็น่ารักเห็นไหมคะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
มีคนจัดฟันมาอีกแล้วนะคะส่วนใหญ่จะมีแต่คนจัดฟันทั้งนั้นเลยเนาะ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร
เมย์เคยใส่รีเทนเนอร์สีนี้ค่ะอุ้ยหนุ่มหล่อมาแล้ว
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ
หนุ่มตีใส่แว่น
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
มาอีกแล้วเนาะคนนี้ก็น่ารักมากๆหน้าแบบหน้ากิบกรุบเลยนะคะเนี่ยกระดูกน่าจะกรอบ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก
เห็นไหมคะมีแต่คนจัดฟันเลยนะคะเล่น TikTok เนี่ย
ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
โอ้หนุ่มคนนี้ คนนี้จะมาเป็นหนุ่ม
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
มาดแบบผู้ใหญ่นิดนึงนะคะแต่ว่าโอเคนะคะดูดี
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก
มาเป็นแบบ นายแบบ
ความรักนี้ผมก็ใฝ่
พระเอกมิวสิกเลยนะคะคนนี้
เรียนรักควบคู่กันไป แล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม
จัดฟันเหมือนเดิมนะคะ
แล้วหนู
ทำไงดีครับ
อ่า
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
แบบหล่อเลยคนนี้นะคะ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
หน้าใส
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
มีรักยิ้มด้วย
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรัก ทำไงดีครับ
มาแล้วนะคะ อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนั่นเองค่ะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ใฝ่เรียนรักควบคู่กันไป
จัดฟันเหมือนเดิมนะ มาแล้ว
ทำไงดีครับ
หนุ่มคุณครูนั่นเองค่ะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
คุณครูหนุ่มนะคะ
กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก
ความรักนี่ผมก็ไฟ
ความรักนี่ผมก็ใฝ่ ทำไงดีครับ
มาแล้วปิดท้ายด้วยหนุ่มคนนี้เลยค่ะคุณครูคนหล่อนะคะ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ใฝ่
นี่ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ คนที่ทำ TikTok นะคะ เป็นเกี่ยวกับเพลงทำไงดีครับเนี่ยนะคะ ดังมากๆเลยนะคะ แล้วมีคนเอามาเล่นเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เมย์จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมคลิปดีๆใน TikTok อีกนะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย